ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองนำเสนอสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผ้าบังแดดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้สั่งมาจากช่องทางของ Lazada เนาะ ซึ่งวัสดุที่ผมเข้าไปอ่านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัสดุ PEVA PEVA คืออะไร PEVA ก็คือเป็นวัสดุอลูมิเนียมและผืนผ้านะครับ ซึ่งอยู่ในตัวเดียวกันเนาะซึ่งแบบเป็นผ้าที่แบบเขาบอกว่าทนหนาและกันความร้อนได้ดีมาก ถามว่ากัน UV ได้ไหม ออกเลยว่ากัน UV ได้100%เพราะว่าผมได้ลองใช้มาเนี่ย1อาทิตย์เนี่ยเพราะรถผมต้องจอดตากแดดเนาะผมก็ได้ลองผ้าเนี่ยเอาจอดตากแดดกันความร้อนเนี่ยผมเปิดเข้ามาในรถเนี่ยแบบ รถไม่ได้ร้อนแบบแตกต่างกับตอนที่ผมไม่ได้เอาผ้าติดเลยนะครับ ซึ่งขนาดความกว้างเนี่ยผมได้เข้าไปดูในรายละเอียด ซึ่งมันพอดีกับรถเนาะเขาบอกว่ากว้างอยู่ที่110เซนติเมตรเนาะความยาวอยู่ที่148ซึ่งสามารถแบบพอดีเลยเห็นไหมครับ เต็มหน้ากระจกเลยพอดีเป๊ะเลยเนี่ยแถมพอตรงเนี้ยนะครับ มีแม่เหล็กเนาะ ตรงเนี้ยจะมีแม่เหล็กไว้ดูดกับฝากระโปรงเพื่อไม่ให้มันกระพือเนาะเวลาลมมาหรือว่าอะไรนะครับแบบมันแนบสวยพอดีเลยครับ วิธีการใช้นะครับ มันไม่ยากเลยนะครับเพราะเนี่ยมันตรงหูเนี่ยมันจะมีที่คล้องอยู่นะครับเห็นปะ เราก็คล้องกับกระจกได้เลย แล้วก็มันที่สำคัญเนี่ยที่บอกว่ามันจะไม่หลุดเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยสังเกตดู มันจะมีหูหนีบกับรถอะเวลาเราเปิดไว้เนี่ยปุ๊บ เนี่ยมันจะยึดสองฝั่งมันจะแน่นมากเลย แล้วก็ถามว่าถ้าฝนตกเนี่ยมันจะซึมไหมผมได้ลองจอดตากฝนดูอะไรค้างคืนไว้เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่มีน้ำไม่มีอะไรซึมแล้วเพราะว่า ตัวตะเข็บเนี่ยมันเข้ามากับไอ้มุมรถพอดีแล้วมันก็แน่นด้วยดึงไม่ออกเลยนะครับ แน่นมาก ลมมาไม่ปลิวแน่นอนครับ ลองมาดูข้างในรถนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ข้างในรถเป็นสีดำนะครับ สังเกตได้เลยเป็นสีดำเนี่ย เย็นมากลองเข้าไปดูก็ได้ครับ เย็น เนี่ยเย็นมากครับ กันได้จริงๆครับ100%เลย หนามาก คุ้มครับผมว่าคุ้ม ไม่เคยสั่งของอะไรแล้วคุ้มอย่างนี้เลย ใช้มาใช้ดีมากเลยครับ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะว่าสั่งจากช่องทางไหนร้านนี้ผมว่าโอเคเลย เดี๋ยวผมสั่งมาเพราะว่าผมจะลองใช้รถหลายๆคัน แต่ว่าเนี่ยลองทดสอบมาถือว่าโอเคเลยครับ